หารายได้จากการตัดต่อต้องเรียนจบอะไรมาคำถามนี้นะคะ มีคนถามครูแพรวาเยอะมากเลยจริงๆครูแพรวาเรียนจบการตลาดมานะคะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับกราฟิกหรือการตัดต่อเลย เป็นความชอบของครูแพรวาเอง แล้วครูแพรวาก็ไปศึกษาค่ะ ใครที่ไม่ได้เรียนจบเกี่ยวกับกราฟิก แต่อยากสร้างรายได้จากการตัดต่อ การทำกราฟิก การตัดแต่งรูปภาพสามารถทำได้ค่ะ มีรายได้จากการตัดต่อ ซึ่งครูแพรวาเป็นทีมงานของอาจารย์บัณฑิต ซึ่งจริง ๆ แล้วค่ะ ลูกค้าเราดูที่ผลงานของเราเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ได้มาถามเราหรอกค่ะว่าเราจบกราฟิกด้านไหนมา แต่ถ้าลูกค้าชอบผลงานของเรา เท่านั้นก็ถือว่า win-win แล้วค่ะ แสดงว่านะคะผลงานของเราตอบโจทย์ลูกค้าได้เท่านั้นเองค่ะ อย่าไปแคร์คำพูดของใครอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจนะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วมันเป็นสิ่งที่มัน passion กับเรามากๆ ให้ลงมือทำไปเลยค่ะ สิ่งแรกเลยที่ครูแพรวาจะให้ทุกคนรู้ก็คือคุณต้องฝึกฝนก่อน เรียนฝึกฝนเรียนฝึกฝนนะคะ เก็บแต้มเก็บคะแนน ฝึกฝนผลงานของตัวเองให้สวยให้เด่น แล้วเปิดเพจนะคะ ลงผลงานของตัวเองลงไป ถ้าลูกค้าคนไหนชอบเขาจะทักมาหาเราเอง และครูแพรวาก็เชื่อค่ะว่าทุกคนสามารถสร้างรายได้จากการตัดต่อการทำคลิปได้นะคะ ซึ่งครูแพรวาก็เป็นหลักฐานค่ะ จากที่ไม่ได้เรียนจบกราฟิกนะคะ แต่ก็เป็นกราฟิกได้ค่ะ